ปัญหาการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศมีปัจจัยหลายประการเข้ามาเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงไปยังทุกภาคส่วน เช่น วิทยาศาสตร์ เศรษฐศาสตร์ สังคม การเมือง สุขภาพ คณะกรรมการระหว่างรัฐบาลว่าด้วยการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ เป็นองค์กรหลักในการศึกษาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ได้แนะนำแนวทางการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้แนะนำแนวทางไว้ สอง ข้อ หนึ่ง การบรรเทา หมายถึง แนวทางการปฏิบัติตนของบุคคล องค์กร สังคม หรือประเทศ เพื่อลดปริมาณแก๊สเรือนกระจกและความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ การบรรเทาทำได้โดยการลดการปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจกและรักษาระดับแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศให้คงที่ ในชีวิตประจำวันเราสามารถช่วยกันบรรเทาความรุนแรงของการเปลี่ยนแปลงอากาศได้ เช่น หันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะ ขี่จักรยาน ลดการเผาไหม้หรือเศษวัสดุโดยไม่จำเป็น ใช้พลังงานให้เกิดประโยชน์สูงสุด หันมาใช้พลังงานสะอาด เช่น พลังงานแสง หรือพลังงานลม ลดปริมาณขยะ งดใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ปลดปล่อยแก๊สเรือนกระจก สอง การปรับตัว หมายถึง แนวทางการปฏิบัติตนของบุคคลหรือกลุ่มคน เพื่อให้เกิดความปกติของวิถีชีวิตและสอดคล้องกับภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป การปรับตัวต้องปรับตัวให้พร้อมกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ เพื่อให้สามารถดำรงและดำเนินกิจกรรมหรือวิถีชีวิตต่อไปได้ภายใต้สถานการณ์ที่ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงไป แนวทางการปรับตัวสามารถทำได้โดยการลดทอนภาวะเปราะบาง การลดการเปิดรับ และการลดความไวจากผลกระทบหรือความเสี่ยงจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ รวมถึงการเพิ่มขีดความสามารถในการรับมือหรือการดำเนินทางเลือกทั้งหมดควบคู่กันไป
ความเป็นกลางทางคาร์บอน หมายถึง การปรับเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติเพื่อทำให้แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกปล่อยออกสู่บรรยากาศมีค่าเท่ากับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกกำจัดออกจากบรรยากาศ การปล่อยแก๊สเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หมายถึง การปรับเปลี่ยนแนวทางปฏิบัติเพื่อลดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก และพัฒนาเทคโนโลยีกำจัดแก๊สเรือนกระจกส่วนเกินออกจากบรรยากาศ เพื่อทำให้ปริมาณแก๊สเรือนกระจกสุทธิมีค่าเท่ากับศูนย์ ปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์กำลังวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยีที่เรียกว่า การดักจับและจัดเก็บคาร์บอน ซึ่งเป็นการดักจับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ในบรรยากาศด้วยอุปกรณ์ที่ทันสมัย เช่น ของแข็ง ของเหลว แล้วนำไปกักเก็บในภาชนะปิดหรือบริเวณที่สสารคาร์บอนหลุดรอดออกสู่สิ่งแวดล้อมได้ยาก อย่างไรก็ตาม
การลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คือความพยายามของมนุษย์ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการรักษาระดับของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศให้คงที่ เพื่อจำกัดการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลก ไม่ให้ผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศรุนแรงขึ้น
โดยเป้าหมายที่สำคัญของการลดปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ คือ การหลีกเลี่ยงการรบกวนจากกิจกรรมของมนุษย์ที่จะมีผลต่อระบบภูมิอากาศ และรักษาระดับก๊าซเรือนกระจกให้คงที่ในระยะเวลาที่เพียงพอให้ระบบนิเวศสามารถปรับตัวตามธรรมชาติให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศได้ และทำให้แน่ใจว่าการผลิตอาหารจะไม่ถูกคุกคาม และช่วยให้การพัฒนาเศรษฐกิจดำเนินต่อไปได้อย่างยั่งยืน